สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรักสุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน คนที่เกิดราศีกันย์นะคะ เห็นอิทธิพลของไพ่นะคะ การทำงานนะที่ยังเคลื่อนไหวนะ ไปสู่ในเรื่องของโอกาสหรือการเริ่มต้นในช่วงนี้นะคะฉะนั้นถือว่าการทำงานมีโอกาสที่จะเติบโตแน่นอน โดยเฉพาะนะคะตำแหน่งของหัวหน้านะคะ ก็เป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวงด้วยนะคะ ตำแหน่งของลูกน้องเรื่องบริวารก็เข้ามาทำให้การทำงานเกิดการเคลื่อนไหวนะคะ ญาติพี่น้องหรือคู่ครองคนรักนะคะ ก็ยังเข้ามาทำให้ธุรกิจนะคะ ในเรื่องของการทำงานที่ส่งผลดีมากๆ แล้วก็อาจจะเป็นเดือนที่มีข่าวดีเรื่องลูกเรื่องบริวารด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะนำในเรื่องของข่าวดีต่างๆมาให้ แต่คนที่เกิดราศีกันนะคะ ต้องระวังปัญหากับเพื่อนร่วมงานค่ะ รวมถึงนะคะ ยังเห็นอิทธิพลของไพ่กฎหมายเรื่องของคดีความ หรือปัญหาเรื่องของการติดคุกติดตารางนี่นะคะ ก็ยังต้องระวัง รวมถึงเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของนะคะ โอกาสด้านการทำงานต่างๆนะคะ อาจจะเกิดความ ผิดพลาดนะคะ หรือว่าเกิดความล่าช้าได้นะคะ ฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องใส่ใจกับเรื่องของการทำงานนะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่ต่างๆนะคะ ก็ยังเข้ามาเคลื่อนไหวและทำให้เกิดโอกาสที่ดี อย่าไปเครียดหรืออย่าไปกลัวมาก รวมถึงนะคะ กับเพื่อนนี่นะคะ ร่วมงานนี่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการนำปัญหามาให้ด้วยนะคะ เดือนนี้ไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์ใครค่ะนะ ต้องสร้างผลงานให้มากนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่นะคะกำลังรอในเรื่องของการถูกบรรจุหรือรอการถูกโปรโมทก็จะมีข่าวดี หรือถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังยื่นเรื่องหรือขออนุมัติอะไรในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของความสำเร็จเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้สวยมากนะ อิทธิพลของไพ่หกเหรียญนะคะ ไพ่สิบเหรียญ แล้วก็ไพ่ราชาเหรียญนะคะ เป็นอิทธิพลของไพ่การเงินที่มีการเคลื่อนไหวที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีกันนะคะมองว่าเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่จะเด่นกับเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ แล้วก็จะมีผู้ใหญ่นะ เข้ามาให้โชคหรือเข้ามาให้การสนับสนุนกับเรื่องของการเงินสำหรับคนที่เกิดราศีกันด้วยค่ะ อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นบ้าง โดยเฉพาะนะคะ ไม่ควรไปค้ำประกันให้ใคร รวมถึงเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือว่าเพื่อนสนิทนะคะ หรือว่าเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายบ้างในช่วงนี้นะคะ แต่ดูในเรื่องของการเงินแล้วมันสวยจริงๆในช่วงนี้นะ ถือว่าเด่นมากๆกับเรื่องของการเงิน อาจจะเป็นเดือนที่เราได้การเงินที่มาจาก การชดเชยนะคะต่างๆด้วยนะคะ หรือการเงินที่มาจากการประกันต่างๆด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องของรายได้ตรงส่วนนี้เข้ามานะคะ คนที่เกิดราศีกันควรที่จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งส่วนน้อยนะคะ สักร้อยสองร้อยบาทก็ได้ ไปทำบุญนะคะ กับโรงพยาบาล หรือไปทำบุญบริจาคผ้าห่อศพโลงศพนะคะ หรือบางคนถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็บริจาคเลือดก็ได้นะ จะทำให้นะคะในเรื่องของดวงในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ อิทธิพลของไพ่สิบถ้วยเข้ามา คนโสดมีดวงที่จะพบรักนะ แต่มันก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ห้าถ้วยไพ่มรณะนะ บางคนพบรักทางไกลนะ หรือความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นความรักที่มีความแตกต่าง หรือว่าคนโสดอาจจะยังกลัวในเรื่องของความผิดหวังด้านความรักนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมีไพ่รักแท้เข้ามาแล้วนะ คนโสดก็อย่าปิดกั้นตัวเองนะคะ จะทำให้มีโอกาสที่จะได้พัฒนาส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็เป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกัน เป็นคู่ที่ช่วยกันดูแลเรื่องลูกนะคะ หรือดูแลครอบครัวค่ะ ก็เป็นคู่ที่เป็นคู่แท้นะคะ ที่แต่เดือนนี้อาจจะมีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น โดยเฉพาะอาจจะมีเรื่องของอ่า ปัญหาเก่าหรือปัญหาค้างคาใจนะคะ ซึ่งทำให้เรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนี่นะคะ อาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจกันได้ง่ายนะคะ โดยเฉพาะคู่ครองของเราอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ เราก็ต้องไปใส่ใจกันให้มากที่หนึ่ง แต่ถ้าถามว่าเป็นคู่กันหรือเปล่า เป็นคู่กันนะนะคะ เพราะว่าไพ่สิบถ้วยเป็นคู่แท้อยู่แล้ว แต่มีห้าถ้วยมีมรณะ มันก็เหมือนกับว่า มันมีปัญหาบางอย่าง ซึ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกที่อยากจะตัดสินใจในเรื่องของการแยกกันหรือการหย่าร้างอะนะคะฉะนั้นตรงส่วนนี้อาจจะต้องแบบระวังนะคะ แล้วก็ต้องแบบคิดให้ดีนะคะ อย่ารีบร้อนในเรื่องของการตัดสินใจนะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินช่องท้องกระเพาะอาหาร การไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดีนะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสายตานะคะ แล้วก็ช่วงล่างอะค่ะ คือคุณสุภาพสตรีนี่ก็คือมดลูกช่วงล่างนะ คุณสุภาพบุรุษก็อวัยวะสืบพันธุ์นะคะ การทำงานของตับหรือฮอร์โมนไม่ค่อยดีนะ ปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรน แล้วก็ยังต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ต้องไปตรวจสุขภาพนะ แล้วก็หาเวลาไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์นะคะ ดวงชะตาจะได้ราบรื่นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วการเดินทางในช่วง ช่วงวันศุกร์นะคะ หรือช่วงวันอังคารเนี่ยนะคะ อยากจะให้ระวัด อยากจะให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็วันพฤหัสด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันต่างๆนี่เป็นอย่างไร คนที่เกิดในช่วงวันอาทิตย์ถือว่าส่งผลดีมากๆกับเรื่องงาน เด่นเรื่องการเงินค่ะ ถ้ากำลังทำเรื่องกู้เงินอยู่ หรือรอข่าวการเงินก็จะมีข่าวดี ส่วนเรื่องของความรักก็จะพบคนที่มีฐานะเข้ามาเป็นคู่ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกัน คนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์นะคะ ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะ จะมีช่องทางต่างๆเข้ามานะคะ หรือว่าความคิดไอเดีย หรือการทำธุรกิจด้านออนไลน์นี่นะคะ ก็ทำให้ประสบความสำเร็จค่ะ การเงินนี่รายได้ดีเลยนะ มีโอกาสที่จะมีเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่ามีโชคลาภเข้ามา ส่วนเรื่องของความรัก คนโสดมีเสน่ห์มากๆ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนี่เด่นกับเรื่องงานค่ะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จจะมีผู้ใหญ่เข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะคนที่ทำงานด้านการเงิน การทำงานด้านการบริการอาหารการกินเครื่องดื่มนะ ถือว่าโดดเด่นมาก แล้วก็เรื่องของการเงินก็เด่นด้วย เป็นเดือนที่จะมีเรื่องของการเงินก้อนโตเกิดขึ้น หรือจะมีคนเข้ามานะคะ ทำให้เกิดโชคลาภในเรื่องของการเงินค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักกับคนที่มีฐานะนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดในช่วงวันพุธนะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่กำลังรอข่าวกับเรื่องงาน หรือรอในเรื่องของเอกสาร หรือรอในเรื่องของการต่อสัญญา หรือเรื่องของโครงการงานต่างๆ มองว่าจะมีข่าวดีนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ ก็มองว่ารายได้นี้ยังเข้ามาค่ะ แต่ว่าเป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายบ้าง โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเอกสาร อ่า และบางคนก็ยังอยู่ในช่วงที่มีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความด้วย อาจจะมีค่าใช้จ่ายตรงส่วนนี้นะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดมีคนเข้ามาคุยค่ะ เป็นคนที่มีวาสนา แล้วก็มีโอกาสจะพัฒนา ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ก็เป็นความรักนะที่ยังมีความระแวงสงสัยอยู่ แล้วก็อาจจะมีปัญหาที่เราต้องไปปรับกันให้มาก โดยเฉพาะเดือนนี้อาจจะมีความคิดที่อยากจะแยกกันอยู่หรือหย่าร้างนะ ฉะนั้นต้องพูดคุยหรือคิดให้ดี คนที่เกิดในช่วงวันพฤหัสบดีนะคะ ถ้าอยู่ในช่วงที่ไม่ได้ทำงาน แล้วก็อยู่ในช่วงที่กำลังไว้ทุกข์อยู่ อันนี้มองว่าไม่ได้เสียหายอะไร แต่ถ้าเราอยู่ในช่วงที่กำลังทำงานอยู่ เราต้องใส่ใจกับเรื่องงาน เพราะว่าอาจจะเป็นเดือนที่เรารู้สึกเบื่อ แล้วก็เหนื่อยมากๆนะคะ แล้วก็มีปัญหากับเพื่อนด้วย ฉะนั้นการทำงานในช่วงนี้นะคะ ต้องสร้างผลงาน แล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วย การเงินที่ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะ มีโอกาสถูกหลอกถูกโกง หรือการเงินที่เราควรจะได้เต็มร้อยเนี่ยได้มาแค่ครึ่งเดียวนะคะ แล้วอีกครึ่งหนึ่งคือค่าใช้จ่ายนะคะ ฉะนั้นอาจจะต้องควบคุมเรื่องของการเงิน แล้วก็ระวังการลงทุนค่ะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะคะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องเรื่องของความผิดหวังนะ คืนไม่เข้าคายไม่ออกนะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็ไม่มีความหวานกันแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องของชีวิตคู่ที่มีปัญหากันนะ ฉะนั้นต้องปรับกันให้เยอะ สุขภาพร่างกายก็ต้องระมัดระวังเรื่องของการไหลเวียนของเลือด คือบางคนเป็นเลือดจาง ฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันศุกร์ต้องระมัดระวังค่ะ จะมีปัญหากับเรื่องของการทำงาน ถูกบีบ ถูกกดดัน ถูกให้ออกจากงาน รวมถึงเรื่องของการถูกยกย้ายนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น หรือแม้แต่การลงทุนการทำธุรกิจนะคะ ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จนะคะ นอกจากว่านะคะ คนที่เกิดวันศุกร์เป็นหมอ เป็นแพทย์นะคะ หรือว่าทำงานด้านประกันนะคะ หรือว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ ทำงานในโรงพยาบาลนะคะ หรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสารเคมีหรือเชื้อเพลิงนะคะ ฉะนั้นก็ถือหรือน้ำมันต่างๆอ่ะ ก็เป็นเรื่องของธุรกิจที่มันเกี่ยวข้องนะ มองว่ามันก็เป็นงานที่อาจจะมีปัญหาบ้างแต่ไม่ได้เยอะนะ แต่ถ้าไม่ได้ทำงานด้านนี้เลย แล้วเราเป็นพนักงานประจำเนี่ยยังต้องระวังปัญหากับเรื่องงาน เพราะบ่งบอกเรื่องของการปรับเปลี่ยน เรื่องของการยกย้ายนะคะ ซึ่งมีโอกาสสูงมากๆ การเงินก็ค่าใช้จ่ายเยอะมาก มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงอะค่ะ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของ อ่า การลงทุนต่างๆด้วยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นนะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วต้องระวังปัญหาการหย่าร้างนะคะ หรือการแยกกันอยู่นะคะ การทะเลาะวิวาท เรื่องสุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะคะ ปัญหาความเจ็บไข้ได้ป่วยเรื่องของอุบัติเหตุต่างๆ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น คนที่เกิดวันศุกร์นี่ต้องมองว่านะคะ เป็นเดือนที่นะคะไปตกในตำแหน่งของเคราะห์นะคะ แล้วก็ยังเป็นเรื่องของ อ่า ไพ่ที่ปรากฏในเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความการติดคุกติดตารางด้วยฉะนั้นคนที่เกิดวันศุกร์นี่ต้องระวังนะคะจะต้องหาเวลานะคะไปตรวจสุขภาพแล้วก็อย่าใช้อารมณ์กับเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะอย่าใช้โทสะนะต้องใจเย็นแล้วก็เรื่องของนะคะการไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์อาจจะจำเป็นมากๆในช่วงนี้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์นะคะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานจะประสบความสำเร็จนะคะหรือได้รับข่าวดีในช่วงนี้มีโอกาสถูกเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือธุรกิจการงานที่ลงทุนไปนะคะก็ประสบความสำเร็จหรือเกิดความก้าวหน้าเป็นอย่างมากเรื่องของคำพูดเรื่องของการเจรจาในช่วงนี้นะคะจะสร้างผลประโยชน์นะคะให้อย่างอย่างสวยงามนะคะ <laughs> แล้วก็เรื่องของการขอใบอนุญาตต่างๆในช่วงนี้ก็จะราบรื่นด้วยอาจจะเป็นเดือนที่เราถูกได้รับเชื้อเชิญไปเป็นวิทยากรเป็นบุคคลสำคัญเป็นบุคคลที่ให้ความรู้ด้านกฎหมายด้านคดีความหรือแม้แต่นะคะอาจจะเป็นเดือนที่เราได้รับรางวัลนะคะหรือนะคะมีความสำเร็จเข้ามาในช่วงนี้ด้วยค่ะการเงินก็รายได้ดีมากๆนะส่วนเรื่องของความรักก็มีดวงที่จะพบรักกับคนเก่งหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะวันที่เป็นวันมงคลสามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงนี้นะคะก็คือวันจันทร์วันอังคาร วันเสาร์นะคะวันอาทิตย์แล้วก็วันพุธส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้ก็คือวันพฤหัสบดีแล้วก็วันศุกร์ค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกว่าการทำงานนะคะถือว่าเป็นเดือนที่เกิดโอกาสนะคะในช่วงนี้ส่วนเรื่องของการเงินนะคะก็ถือว่าเป็นเดือนที่เกิดโอกาสด้านการเงินเหมือนกันนะคะส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสดก็มีคนเข้ามานะคะค่อนข้างมากนะคะฉะนั้นอาจจะเป็นเดือนที่คนโสดมีสิทธิ์ที่จะเลือกนะคะหรือค่อยๆคุยหรือค่อยๆพัฒนาไปนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะในเรื่องของความรักต้องใส่ใจกันค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องควบคุมเรื่องของอาหารการกินไขมันในเลือดหรือควบคุมเรื่องของน้ำตาลนะคะแล้วก็เรื่องของหัวใจเรื่องของความดันแล้วก็อุบัติเหตุนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินหรือการสะดุดหกล้มหรือการตกบันไดหรือตกจากที่สูงเนี่ยนะคะต้องระวังนะมันจะทำให้นะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องของอาการปวดกระดูกนะคะหรือว่ามีปัญหาเรื้อรังอ่ะกับเรื่องของสุขภาพได้นะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ